รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hey Google pause สวัสดีครับกอล์ฟพิชญะครับผม วันนี้นะครับนี่มาอยู่ที่คอนโดครับเลยครับ นี่เป็นรายการแรกเลยนะครับ ที่จะได้เปิดคอนโดของก๊อฟนะครับ นอกจากช่องของก๊อฟนี่นะครับ เป็นรายการแรกตีท้ายครัวครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาเปิดซิงครับ
ใช่ไหมคะ
เปิดซิงครัวครับ เปิดซิงครัวไม่ใช่ผมครับ วันนี้เนี่ยนะครับก๊อฟเนี่ยเตรียมต้อนรับคริสต์มาสนะทุกคนฮะเราทำแพนเค้กนะฮะเดี๋ยวจะให้พิธีกรกินด้วย โดยเฉพาะพี่มดดำเนี่ยเดี๋ยวก็ไปใส่ยาพิษเข้าไปหน่อยฮะโอเคมา ฮะ ใช่เล่นๆที่ไหนล่ะ
วันนี้ถามเรื่องความรักด้วยได้ไหมพี่
ได้ครับผม
ก๊อฟกับไหมใครมุกเยอะกว่ากันเอาจริงๆอะ
ก๊อฟดิพี่ไม้วันหนึ่งพูดถึง10 คำหรือเปล่า ช่วงเด็กๆสุดเลยไม้ตลกมาก พอโตขึ้นมาเหมือนแบบว่าตอนเด็กๆมีคนชอบชมเขาว่าหน้าเหมือนผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องแบบขรึมๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยจะไม่ค่อยพูดอะไรเงี้ย
นี่เป็นที่มา
ใช่หน้าเขาหวาน <laughs> นี่ไม่ใช่เนี่ยพี่ชวนเขาคุยไง โอเคครับเสร็จแล้วนะครับ
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน สนับสนุนโดย New MG HS PHEV
กอดด้วยดี
เป็นอะไรคึกอะไรนี่ร้านอาหารมากินอาหารอร่อยๆกัน
ไม่มา
ไม่แล้วกอดทำไมเนี่ย
ไม่ใช่โอ้กลัวมันตก
ไม่เห็นไหมล่ะ
โอ้บอกแล้วเนี่ย
อ๋อนางใส่รองเท้าส้นสูงสูง
ใช่ส้นสูง
เห็นไหมขานางเรียวๆเลยนะตอนนี้นะเอวนางนะ
หรอ
น่ารักเซ็กซี่น่าเด็กญี่ปุ่นเลยนะตอนนี้นะ
วันนี้มา
ผู้น้องดูโอพี่น้องยุค
พี่น้องดูโอ
2000ที่ผ่านมาคุณสนิทกับเขาป้าหนึ่งเข้าไปแบบว่าเป็นพ่อเป็นแม่เขา
จริงพี่
ไม่วันนี้คือมาจะมาเจอพี่น้องยุค 2000 คือกอล์ฟไม้ แต่วันนี้
ดูโอพี่น้อง
วันนี้ไม้ไม่มา แล้วก็มีเรื่องของความรักเรื่องนี้เดี๋ยวมาคุย
แต่ก๊อฟนี่ตั้งแต่เด็กจนโตชอบฝอตลอดเลยเธอ
ฝรั่ง
ชอบฝรั่ง
ก็ไม่ฝรั่งนี่
โอ้โอ้โอ้
เอาเอ่ยไม่ได้เหรอ
เขาจะฟ้องเอานะ
ชอบฝอนางมีแฟนฝรั่งตลอด
เธอลือกันว่าเธออะไรเป็นคนไม่ดีแต่ I don't give a ไม่สนใจอะไรก็มาดิ
ไป
พวกพี่นี่ก็มาเป็นมิตรทุกอาทิตย์หาได้ตามช่องหรอซับจะเอายังไงล่ะครับ I can be your final guy This is กอล์ฟพิชญะ
เราต้องเต้นกับเขาหรือเราก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จำกันได้ไหม
แซนด์ แบงค์ก๊อฟไม้
แซนด์ แบงค์ก๊อฟไม้
อุ้ยเป็นนักร้องหมดเลยอ่ะเว้นน้องสาวคนเดียวถูกป่ะ
จริง
สวัสดีเป็นทางการก่อน
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
และแน่นอนขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัว
อ๋อต้องใส่นี้ด้วยอ๋อนี่คือต้อนรับ2001ไม่เดี๋ยวคุณใส่แล้วคุณเหมือนนกฮูกเลย
ทำไมเป็นสายฝอตลอดเลยทำไมคนไทยมันหักอกหรือยังไง
ไม่เขาก็สลับกันนะ
มันชอบ
เดี๋ยวค่อยไปคุย
จริงไหมที่เขาบอกว่าในที่สุดคุณจะต้องเอาฝรั่งหมดคำถามมันสคริปต์มันไม่มีหรอกไม่ต้องอ่านหรอก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คบกับคนไทยทีไรร้องไห้ทุกทีจริงไหม
ฮะ
จริงเหรอร้องไห้ร้องไห้นะ
มี
ฮะ
หนุ่มกินอะไรอ่ะ
อ้าวของใครอ่ะ
ของใครเขา
อ๋อของก๊อฟครับก๊อฟทำมาให้ครับทำแพนเค้กมาเอง
อ๋อ
นี่ครับ
ก๊อฟทำมาทำไมก่อนเหรอ
มันเป็นวันนี้มันเป็นธีมคริสต์มาสครับผมก็ทำแพนเค้กให้มันเข้าเห็นไหมเขียวแดงมันดูเป็นคริสต์มาส
โอเค
อันที่ไม่ไหม้ของพี่มดดำอยู่ข้างใต้ครับ
ทีนี้ถามก่อนก๊อฟมีไอดอลก็คือพี่ชายตัวเอง
ใช่ตอนเด็กๆคือว่าอยากเป็นนักร้องก็คือตอนพี่ชายพี่แบงค์เป็นนักร้องก็จะเอาแบบเสื้อผ้าเขามาใส่อะไรเงี้ยตอนนั้นเป็นชุดแบบวับวาบครับชุดคอนเสิร์ตวับวาบวับวาบแขนยาวผ้ามัน
คนละ
ประมาณ3 ปีเกือบ3 ปีครับ
เก่งเนาะ inspiration ในการเป็นนักร้องจริงๆก็เริ่มมาจากพี่ตัวเองทั้งสองคนที่ไปเป็นนักร้อง
อันนี้คือหนึ่งอย่างแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเล่นเกมเยอะแม่เลยส่งให้ไปแบบ
ร้องเพลง
ไปร้องเพลง
อ๋อเหรอที่จีจูเนียร์ตอนนั้น
ใช่ครับอยู่บ้านเล่นแต่เกมอะไรเงี้ย
สองคนเลยพี่น้อง
แต่ว่าแซนด์ แบงค์ไม่ค่อยออกทีวีเนาะนานมากจะออกทีวี
ประมาณม้วนเดียวจบ
ม้วนเดียว ม้วนเดียวแล้วก็ไปแล้ว
เฮ้ย
แต่ตาดาดา
เห็นลีลาการเต้นสะบัดเอวของทั้ง3คนแล้วเนี่ยพลิ้วจริงๆเลยนะครับโดยเฉพาะคุณก๊อฟเนี่ยเอาเป็นว่าก่อนจะคุยกันต่อเนี่ยทางรายการมีของขวัญมอบให้ด้วย
เห็นเป็นสาย dance นะคะ adventure แบบนี้แต่เห็นว่าเป็นภูมิแพ้ง่ายมาก
ใช่ครับเหมือนเล่นกับน้องหมาอะไรเงี้ยบางทีก็จะเป็นบางทีก็ไม่เป็น
อากาศด้วยแหละ
คันตาเลยแบบน้ำตาไหล
เดี๋ยวนี้คนเป็นภูมิแพ้กันง่ายเนาะ
เยอะ
เราเลยเอาของขวัญที่เหมาะกับน้องก๊อฟมาฮะนี่เลยฮะ Air Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier เครื่องนี้เขาดีสุดๆเลยนะเพราะเขาช่วยฟอกฝุ่น PM 2.5 ให้เราด้วย
ที่สำคัญที่สุดประหยัดไฟเบอร์5 3 ดาวอยู่ห้องทั้งวันก็สบายใจได้ให้คุณก๊อฟไปเลย
มอบน้องก๊อฟเลย
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตเข้าไปคุยกันต่อ
ได้ครับ
เคยแย่งสาวคนเดียวกันไหม
ก๊อฟไหมเคยชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
ไหมมีข่าวเป็นโรคซึมเศร้าด้วยซ้ำไปเนี่ยตอนนั้นสถานการณ์เป็นไงที่คุณคิดว่ากลัวว่าน้องจะไปทำร้ายตัวเอง
เนสกาแฟเบรนแอนด์บรู
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ